ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนรูปภาพ การเปลี่ยนหน้าจอนะครับโอเคอันดับแรกนี่นะครับให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ให้คุณเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับให้คุณเลื่อนลงมาที่คำว่าทั่วไปครับ เอ้ยให้คุณเลื่อนมาที่คำว่าภาพพื้นหลังนะครับและความสว่าง นี่อันนี้เป็นปรับความสว่างนะครับโอเค ทีนี้คุณก็เลือกภาพพื้นหลังใหม่นะครับ ทีนี้คุณก็เลือกคำว่าภาพฉากนิ่งหรือว่าภาพที่ก็ได้นะครับเคลื่อนที่แต่ว่าผมขอเป็นฉากนิ่งนะครับ โอเคผมก็เปลี่ยนเป็นภาพรูป เอาเป็นรูปนี่นะกันนะครับดาวดึงส์นะครับ <laughs> โอเค ทีนี้คุณก็เลือกเอานะครับว่าจะเป็นตั้งหน้าจอล็อกก็คือหน้าตาตอนเปิดเครื่องนะครับเสร็จแล้วมันจะมีแบบนี้อยู่ หรือว่าตั้งเป็นหน้าจอ home นะครับผมขอเป็นหน้าจอ home นะครับ โอเคก็รอแป๊บหนึ่งนะครับรอประมาณ5วินะครับ1 2 3 4 5โอเค ทีนี้คุณก็กลับไปครับกลับ แล้วคุณก็ออกครับเห็นไหมครับ แค่นี้คุณก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอใน iOS ได้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมโอเคสวัสดีบายจ้า